Don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50ยังฟิตได้
ครับผมวันนี้เราจะมาเล่นทำ cardio นะครับเป็นการ burn กัน
ค่ะ burn แบบไม่ต้องกระโดด
นะ ใช่
ลดแรงกระแทกทุกคนเล่นได้ค่ะ
ครับผมเราจะมี4ท่าด้วยกันนะครับแต่ละท่าเนี่ยเราจะทำ20 ครั้งแล้วเราจะพักก็คือ15ก็คือนับเลย1
ค่ะ ค่ะ
2 3 4 5ถึง20แล้วเราพอพักก็คือนับ1ถึง15แล้วก็เรามาเล่นท่าที่2ต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จบปุ๊บนับ15เล่นที่ท่าที่3 20 ครั้งจบปุ๊บนับ15เล่นท่าที่4
ค่ะ
20 ครั้ง
ค่ะทำอย่างนี้ค่ะแล้วก็เล่นนะคะ 3-4 รอบตามกำลังหรือคนที่ฝึกใหม่เนี่ยเล่นแค่2รอบก็ได้นะคะขอให้เริ่มต้นค่ะมาลุยกันเลย
ลุยท่าแรกนะครับสควอตนะครับเตรียมตัวครับผม1 2 3ไปครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ไปท่าที่2ครับผมไป1
พักระหว่างเซตค่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นับครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ท่าต่อไปครับล้างหน้าครับผมไป1
พักค่ะพักระหว่างเซต
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15บัตรคลิกครับ
พักค่ะ พัก ยังไงคะโอเคอย่างนี้
ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
เย
เซตแรกจบไป้นับ1 2 3 4 5
อ๋อเล่นอีกรอบหนึ่ง
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคเราทำให้ดู1รอบอันนี้คือ1เซตนะครับแล้วเราก็พักใช่ไหมแล้วเราเดี๋ยวเราทำแบบนี้นะครับวนไปก็คือเซต2เซต3ทำตามกันได้เลยตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ตามกำลังนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ burn แบบไม่ต้องกระโดดลดแรงกระแทกค่ะทุกคนเล่นได้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับผม บ๊ายบายจากโค้ชตุ้มนะครับ
และคนพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ 50ยังฟิตได้เย้
50 ยังฟิตได
้